เอาละครับ ตอนนี้กำลังมีการเจรจากันระหว่าง รวมไทยสร้างชาตินะ พรรคของลุงป้อมนะครับ มีการจะให้ เพื่อไทยเผยบอกว่า จะมีการตั้งรัฐบาลโดยการเอารวมไทยสร้างชาติมา แต่ว่าไม่เอาลุงป้อมว่าอย่างนั้น แต่ก็มีก้าวไกลด้วยนะ แล้วก็มี ภูมิใจไทยด้วยนะแต่ว่าไม่เอาประชาธิปัตย์แล้วก็ พรรคลุงตู่พรรคอะไรนะ พลังประชารัฐโทษทีพูดผิด พรรคลุงป้อมพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ นั่นแหละเขาจะเอาพรรคลุงป้อมพรรคเสี่ยหนูมาตั้งรัฐบาลด้วยแต่ว่าไม่เอาลุงป้อม นะ แล้วก็จะให้ประชาธิปัตย์กับ รวมไทยสร้างชาติพรรคลุงตู่เนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านว่าอย่างนั้น นะซึ่งเขาก็หารือกันบอกว่าจะไม่แตะ112แต่ก็ยังมีก้าวไกลร่วมนะ งานนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยก็สวก็อาจจะโหวตให้ก็ได้นะ ก็อาจจะเห็นลู่ทางว่าพอถูพอไถวะ เอาไม่แตะก็ไม่แตะสวก็อาจไม่มีข้ออ้างแล้วใช่ไหมไม่มีข้ออ้างแล้วว่าเขาไม่อันนี้ แต่ก็ไว้ใจไม่ได้ สวบางคนก็อาจจะบอกว่าไว้ใจไม่ได้แล้วไอ้ก้าวไกลอ่ะถ้ามีก้าวไกลยังไงก็แล้วแต่ไม่โหวตให้ เพราะเดี๋ยวมันก็ไปยื่นกันเสนอกันอะไร นะครับ ลองให้มันเป็นรัฐบาลดิโอ้โหมันสารพัดที่มันจะทำนะอย่าว่าแต่ไอ้นี่เลยครับแก้112นโยบายอื่นมันก็ไม่ใช่แล้ว นะจะไป ลงนาม ICC อย่างเงี้ย หนักเลยนะ ก็ยังมีเหตุผลอื่นที่สามารถอ้างได้ว่าไม่สามารถไว้วางใจได้ไม่ขอตรวจให้ สิทธาไอเศรษฐา นะ ไม่ว่าจะเป็น ยกเลิกเกณฑ์ทหารลด ปฏิรูปกองทัพนะฮะยกเลิกกอรมนอย่างนี้นะครับโอ้โห หลาย หลายนโยบายเลยที่ไม่สามารถไว้วางใจได้ไม่ว่าจะเป็นยกเลิกเคารพ หน้าเสาธงอย่างนี้ นะ แหม งานนี้นะครับ คิดว่าเศรษฐาก็ไม่น่าจะได้เป็นหรอกถ้าอย่างนั้นใช่ไหม และที่สำคัญ พรรคลุงป้อมก็จะไม่เอาลุงป้อมได้ยังไงอ่ะ จริงไหม แล้วลุงป้อมจะไปอยู่ไหนอ่ะ เป็นไปไม่ได้ <laughs> จะเอาพรรคลุงป้อมโดยไม่มีลุงป้อมลุงป้อมแกจะเสียสละขนาดนั้นเลยเหรอ ก็พรรคมันอยู่ได้เพราะลุงป้อมถ้าไม่มีลุงป้อมแล้วมันจะอยู่ยังไง ธรรมนัสเนี่ยก็ คนสนิทลุงป้อมอ่ะ แล้วแกจะทิ้งลุงป้อมลงได้เหรอที่ไป ตัดหัวพรรคตัวเองอ่ะ มีที่ไหน แบบนี้ก็ไม่ไอ้นี่แหละครับ ไม่น่าจะได้ไม่มีทางเป็นไปได้มีแต่จะผลักก้าวไกลนั่นแหละไปเป็นฝ่ายค้าน ไปเป็นฝ่ายค้านพรรคเดียวสูตรเนี่ยทำได้แน่นอนที่สุดแหละ นะ <laughs> พูดตลกพูดเป็นเรื่องตลกมาได้ไม่จะไม่เอาลุงป้อมมาถูเอ้ย นะลุงป้อมอุตส่าห์ สอบสังขารเลือกตั้งมาอะไรมาแกจะโดดหนีเฉยๆอย่างนั้นเหรอ นะครับ <laughs> เผลอๆลุงป้อมนั่นแหละจะเอาเป็นนายกอ่ะ โหวตลุงป้อมเป็นนายกอ่ะเอาดันให้สุดทางครับ เดี๋ยวจะรอดูปลายทางว่าจะแม่นอย่างที่จตุพรทำนายไว้หรือเปล่า โหวตพิธาโหวตอุ้งอิงไม่ได้โหวตเศรษฐาไม่ได้ ค่อยมาลุงป้อม ทีเดียวเลยสวโหวตให้เอาเลยลุงป้อมชนะไปเลย เป็นซะอย่างนั้นซะมากกว่าแล้วก็มีงูเห่าย้ายมาอยู่ ลุงป้อมเยอะแยะ นะสสที่ว่าเอาสมัยนี้สมัยเดียวพอนะ เป็นซะอย่างนั้น
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ